สวัสดีจ้าแม่อรเองจ้าแม่อรมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะวันนี้แม่อรจะมาชวนไปหาหน่อไม้อีกแล้วนะคะหน่อไม้ในสวนเนาะวันนี้ว่าจะได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ไปเก็บผักขมในสวนกันเอาไปแกงหน่อไม้กันเนาะใส่ผักเยอะๆอร่อยดีค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมก็ไปหาหน่อไม้กันเลยจ้าไปจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงกอหน่อไม้แล้วนะจ๊ะนี่โอ้กอนี้ แมงกิ้งกือมันกินหน่อไม้ด้วยอะค่ะนี่หลายตัวเลยหน่อไม้ที่เราตัดไว้มันก็เข้าไปกินเนาะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูมันกิน กิ้งกือมันก็กินหน่อไม้ด้วยนะคะ เราก็มาแย่งมันกินอีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ของเราไป แกงกันแกงใส่กันผักขมนะคะวันนี้ ดูนี่หลายหน่อเลย ฝั่งทางนี้ก็มี เรามาดูฝั่งนี้ นี่ โอ้เล็กๆก็มีค่ะเล็กๆก็ขึ้นเยอะเลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกออื่นด้วยค่ะ กอนี้มี2หน่อ 2-3 หน่อกำลังขึ้นฝั่งโน้นอีก เดี๋ยวเราจะมาดูกอใหญ่ด้วย ว้าวกอใหญ่ก็มีหน่อใหญ่ด้วย โอ้ นี่ ว้าวว้าวว้าว นี่หน่อบลูเลย ว้าว นี่ เดี๋ยวเรา ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาตรงเกาะนู้นกันค่ะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไม่ แย่งเจ้าตัว กิ้งกือ แย่งกิ้งกือไปกินแล้ว เอาแล้วนะเจ้ากิ้งกือน้อยโอ้โห นี่อีกหน่อหนึ่ง หน่อเล็กๆเดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่ะ นี่เราได้4หน่อก็ขาวอวบๆแล้วจ้า แกงหนึ่งหม้อ น่าจะพอแล้วเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปปอกแล้วก็เอาไปต้มกันค่ะ ตรงนี้ยังมีอีกหน่อหนึ่งเป็นหน่อที่5แล้วกันเนาะ เย้ อุ๊บ เสร็จทั้งหมดได้5หน่อ คราวนี้ก็เอาไปต้มจริงๆละ <laughs> ไปปอกกันเลยค่ะ เดี๋ยวอีก3หน่อนี่เราจะเผาเนาะเอาไว้ไปทำซุปหน่อไม้กันค่ะ ค่ะตอนนี้หน่อไม้เราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันจ้า ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักโขมเนาะ น่าจะเหลือสักต้นนี่แหละ <laughs> ฝั่งทางนี้มันก็เริ่มแก่แล้ว แต่เราเก็บเอาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เอาไปแกงหน่อไม้ ใช้กรรไกรหนีบ ตายแล้ว ค่ะได้กำเบลเลอร์เลยสำหรับแกงหน่อไม้หนึ่งหม้อค่ะไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปเด็ดใบแก่ออกเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูผักนะที่เราจะใส่แกงหน่อไม้ของเราวันนี้เนาะก็จะมีชะอมนะเด็ดแล้วนะคะแล้วก็ใบแมงลักนะคะหน่อไม้ที่เราไปหามาค่ะแล้วก็เห็ด นะส่วนนี้ก็จะเป็นยอดฟักทองนะคะที่พาไปดูในสวนเนาะอันนี้เป็นผักโขมนะคะที่เราเก็บส่วนนี้เป็นพริกกับหอมเราเอาไว้โขลกนะคะ ส่วน ยอดฟักทองนะถ้ามัน เปลือกมันแข็งหน่อยเราก็ลอกออกแบบนี้นะคะ แต่ส่วนข้างในที่มันอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนไหนที่อ่อนแล้วเราก็ไม่ลอกเนาะลอกเอาเท่าที่มันลอกได้จ้ะ จ้าในส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปโขลกพริกกันค่ะ ถ้าในส่วนนี้เราใส่พริกสดไปแล้วนะคะเราจะใส่พริกแห้งไปครึ่งนึงนะจ๊ะ ค่ะเราโขลกพริก หยาบๆหน่อยนะคะแล้วก็ใส่หัวหอมเลยค่ะ บุบๆนิดหน่อยจ้า จ้าอันนี้เป็นน้ำยะนางที่เราคั้นใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็ เมื่อเราไม่ต้องคั้นบ่อยๆเอาออกมาใช้ได้เลยจ้า เสร็จเราก็จะใส่ตะไคร้ไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะจ๊ะ พริกที่เราโขลกเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ จ้า เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะจ๊ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะ ประมาณ หม้อเล็กหม้อใหญ่ <laughs> เอา รสชาติตามที่เราชอบเลยจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าเลยนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ยอดฟักทองลงไปนะคะ แล้วก็ผักขมด้วยค่ะ ตามด้วยเห็ดนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปรุงรสเอาตามใจชอบเลยนะคะ ในส่วนนี้ถ้าใครชอบใส่ผงชูรสก็ ใส่ได้นะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ผัก ยอดฟักทองแล้วก็ผักขมของเรานะจะสุกดีแล้วค่ะ เราก็จะใส่ชะอมเลยค่ะ แล้วก็ใบแมงลักเลยนะคะ ผักเราสามารถใส่เอาผักตามที่เราชอบได้เลยนะ ผักฟักทอง ยอดฟักทอง ลูกฟักทองก็ได้ค่ะ ข้าวโพดก็ได้ค่ะ จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยกันจ้า ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ จ้า ตอนนี้แกงหน่อไม้ของแซ่บๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้า ไปกินข้าวนำกันจ้า จ้าเป็นยังไงกันบ้างจ้าแกงหน่อไม้ใส่ผักโขมของเราลองไปทำกันดูนะคะแม่ออนขอขอบคุณทุกคนนะคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะแม่ออนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ออนด้วยนะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็รักทุกคนคลิปนี้แม่ออนก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะแล้วก็มาเม้มบอกแม่ออนด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของแม่ออนด้วยนะคลิปนี้แม่ออนก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า